สวัสดีครับ นี่คือ Get Talk
เชื่อจริงจังไปว่ะ
แล้วต้องเอาไงวะ
อย่างนี้ไง Get Talk Podcast เพื่อนคู่หู
Get Talk Podcast เพื่อนคู่หู
<laughs> โอเค เอาเนี้ย
ตามใจ
Just Do It Podcast อยากรู้เรื่องหนัง
Just Do It Podcast ไม่ว่างดู
ก็ฟังได้
Presented by S F Cinema
สวัสดีครับพบกับผม Jerry เอช ที ครับผม และคุณกำลังฟัง Just Do It Podcast ฮะพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในรอบ สอง อาทิตย์ฮะและมาต้นเดือนมีนาคมนี้ฮะบอกเลยว่าหนังใหญ่ๆ เริ่มกลับมาเข้ากันอีกแล้วนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่า หนังในโรงภาพยนตร์เนี่ยกำลังจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งและ กิจกรรมการดูหนังของเราเนี่ยใกล้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะฮะซึ่ง โตต้นเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าประเดิมได้ดีมากๆนะฮะตอนปลายเดือนที่แล้วเนี่ยมีหนังแอนิเมชันเรื่องหนึ่งฮะที่ผมต้องโหต้องขายเลยนะฮะก็คือ Raya and the Last Dragon ฮะบอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของไทยเราและภูมิภาคอาเซียนอย่างแท้จริงฮะที่ดิสนีย์เนี่ยได้หยิบเอาวัฒนธรรมเนี่ยไปทำเป็นแอนิเมชันขนาดยาวเป็นครั้งแรกฮะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังแบบว่าเอ๊ะตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปดูดีหรือเปล่าตอนนี้แบบว่าเอ๊ะมันเป็นแอนิเมชันนะมันจะสนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าคุณให้ โหโยนพวกอคติเหล่านั้นไปได้หมดเลยฮะเพราะว่า Raya and the Last Dragon เนี่ยเหมือนเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้วฮะ คือเรื่องราวของ Raya and the Last Dragon หรือว่ารายากับมังกรตัวสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องราวเมื่อประมาณโอ้เขาเป็นโลกสมมุติฮะชื่อว่าคูมันตราครับผมที่เอ่อมีสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าดรูนฮะมาคอยสร้างความโกลาหลและพรากวิญญาณมนุษย์ไปจากร่างกลายเป็นหินนะฮะแล้วก็เอ่อเคยมีมังกรฮะซึ่งเป็นแบบสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คอยคุ้มครองอาณาจักรอยู่แต่ว่าโอ้โดนพวกดูนพรากไปเมื่อประมาณห้าร้อยปีที่แล้วและ ถึงเวลาแล้วฮะที่รายาเนี่ยจะมาพิทักษ์โลกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าดรูนได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วรายาเนี่ยก็เหมือนเป็นเหมือนกับ Disney Princess นะฮะคนใหม่ที่ต้องมาพิทักษ์โลกที่เรียกว่ามีความแตกระแหงแตกแยกกันแบบสมบูรณ์แบบมากๆนะฮะแต่ว่า หนังไม่ได้ใส่อย่างนั้นเยอะนะฮะเพราะว่าหนังเนี่ยจะเน้นไปที่ความกลมเกลียวนะฮะแบบว่าประเด็นเนี่ยมันก็จะขับเน้นมาแบบชัดเจนมากๆเพราะว่า หนังอย่างที่บอกฮะว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมหลากหลายประเทศไม่ใช่ประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างที่แบบว่ามู่หลานใช่ไหมแต่ก่อนมู่หลานจะเห็นว่าเป็นวัฒนธรรมของประเทศจีนแต่ว่ารายาเนี่ยเป็นหยิบจากประเทศลาวมาบ้างหยิบจากอินโดนีเซียมาบ้างหยิบจากประเทศไทยเอ่อประเทศไทยของเราเนี่ยก็เยอะมากพอสมควรเลยนะฉะนั้น อย่าคิดว่ามันจะเป็นแบบเอนไปประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ใช่ทุกคนได้เห็นวัฒนธรรมกันอย่างเท่าเทียมแล้วก็ธีมของมันเนี่ยก็ชัดเจนมากคือการหลอมรวมกันเป็นหนึ่งนะไม่มีการแบ่งแยกแบ่งฝ่ายกันซึ่ง นี่แหละฮะมันทำให้รายาเนี่ยเป็นแอนิเมชันที่แปลกกว่าแอนิเมชันดิสนีย์เรื่องอื่นๆมากๆเลยนะฮะตรงที่ประเด็นมันผู้ใหญ่มากๆแล้วก็มันเล่าออกมาได้แบบโคตรสนุกบอกเลยว่าโคตรสนุกฮะเพราะว่ามันเล่าแบบเป็นหนังผจญภัยสไตล์อินเดียนาโจนส์ฮะผสมกับความเป็นหนังแอคชั่นสไตล์แบบ The Raid ต้มยำกุ้งนะแบบศิลปะการป้องกันตัวการต่อสู้อะไรเงี้ยแบบโอ้โหฉากแอคชั่นนี่โคตรมันโคตรเดือดใครที่กำลังโหยหาหนังที่มันเป็นสเกลสเกลใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมว่า Raya and the Last Dragon เนี่ย เป็นคำตอบที่แบบว่าคำตอบสุดท้ายแล้วอะแล้วก็เหมือนว่า เป็นแอนิเมชันที่ไม่ใช่แอนิเมชันเป็นภาพยนตร์เป็นหนังใหญ่เป็นหนังบล็อกบัสเตอร์เต็มรูปแบบ แล้วก็ความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้ฮะ มีทีมงานของคนไทยเราเนี่ยเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะ มีหัวหน้าทีมด้วยเออมีหัวหน้าทีมด้วยก็คือพี่ฝนวีระสุนทรซึ่งคนนี้เนี่ย ถ้าคุณได้ติดตามแบบวงการภาพยนตร์มาจะรู้ว่าพี่ฝนเนี่ยนะฮะเธอแบบเก่งกาจเก่งกล้าสามารถมากเพราะว่าเธอเคยชนะรางวัลออสการ์จาก Frozen แล้วก็นี่ฮะล่าสุด Zootopia นะฉะนั้นโอ้ดีกรีหนังสองเรื่องนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะฮะ Frozen และ It Go เธอก็เป็นคนดีไซน์ตัวละครเอลซ่าร่วมกับทีมงานไทยอีกหลายคนแล้วก็ Zootopia เธอก็เป็นคนออกแบบเมืองอันใหญ่มหาศาลให้ออกมาเป็นภาพที่แบบวิจิตรงดงามได้เช่นเดียวกันกับรายาที่บอกเลยว่า วัฒนธรรมของเราเห็นเป็นวัดเห็นเป็นอาหารพวกต้มยำอะไรต่างๆคุณเห็นคุณก็ บอกเลยว่าใจฟูมากๆแล้วอะฮะเหมือนแบบว่าเราไม่เคยเห็นวัฒนธรรมของเราอยู่บนจอใหญ่ขนาดนี้มาก่อนใช่ป่ะแล้วพอมันเป็นดิสนีย์อ่ะดิสนีย์ที่เป็นแบบ อยู่บนฮอลลีวูดอะคุณแล้วเขาก็ยังทำออกมาได้อย่างโอ้คารวะเคารพมากๆด้วยผมบอกเลยว่า เป็นเรื่องที่คุณห้ามมองข้ามเลยฮะต้องไปดูต้องไปจัดตอนนี้ครับ Raya and the Last Dragon ตอนนี้ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ฮะและผมแนะนำยิ่งกว่านั้นฮะคุณต้องไปดูในระบบ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี เพราะว่าอะไรรู้เปล่ามันมีเอฟเฟกต์แบบทั้งน้ำทั้งเก้าอี้สั่นทั้งแสงไฟแสงควันโอ้โหมันมาเต็มไปหมดเลย เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีแบบทุกเอฟเฟกต์เพราะว่าเป็นมังกรน้ำใช่ป่ะมันจะมีน้ำพุ่งมาแบบโอ้โหตลอดเวลาเยอะมากถ้าใครต้องการแบบไปผจญภัยเหมือนแบบไปอยู่ข้างๆรายานะฮะไปเหมือนดำน้ำลงไป ฟันดาบแล้วมีแบบอะไรมาสะกิดหลังเหมือนแบบโดนต่อยโดนอะไรจริงๆแต่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะแบบแบบสะกิดสะกิดให้พอแบบมีเอ่อ motion นิดนึงเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องไปดูระบบ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี นะฮะที่ SF Cinema เท่านั้นตอนนี้ เอส เอฟ World Cinema นี่โหบอกเลยว่าโอ้โหมันมีทั้งระบบต่างๆมากมายนะฮะนอกจาก เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี แล้วเนี่ย ยังมีนี่ด้วย The Best Cinema by Omas ฮะตอนนี้คือถ้าเกิดใครที่ต้องการความสบายนะไม่อยากต้องการแบบ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี นะไปดูนี่เลย The Best Cinema by Omas บอกเลยที่สุดแห่งความสบายฮะผมไปลองดูมาหลายเรื่องแล้ว ติดใจเหมือนโดนตกอย่างรุนแรงฮะเพราะว่า เหมือนคุณได้นอนดูหนังอยู่บนเตียงที่บ้านแต่เป็นเตียงราคาแพงที่สามารถปรับได้ทุกโอ้โหทิศทางแล้วนวดได้ด้วยคิดดูคุณดูรายาไม่ต้องสะกิดเหมือน เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี ก็ได้แต่ว่ามีนวดอยู่ข้างหลัง <laughs> ก็สบายเหมือนกันนะฮะแล้วแบบว่าบริการดีมากพนักงานมีป๊อปคอร์นให้กินตลอดเวลาน้ำจะกินอะไรกินเท่าไหร่กินไปเลยนะฮะเขาไม่หวงนะฮะแล้วบัตรราคาเริ่มต้นที่ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองไปดูกับครอบครัวมีทั้งครอบครัวก็ได้ไปกับแฟนไปกับเพื่อน มีหมดฮะฉะนั้นลองไปดูครับที่ตอนนี้ เอส เอฟ World Cinema นะครับสำหรับ The Best Cinema by Omas ครับผม แล้วรายานะฮะนอกจากจะมีเอฟเฟกต์มีทั้งที่นอนที่คุณดูได้สบายแล้วแต่ถ้าคนที่อยากได้ความใหญ่ล่ะเขาจะไปดูโรงอะไรใช่ไหมผมนี่มีอีกอู เอส เอฟ นี่มีอีกหนึ่งตัวเลือกให้คุณอีกแล้วฮะก็คือโรงซิกมาครับผมบอกเลยว่าโรงนี้จอใหญ่ สิบเจ็ด เมตรนะฮะแล้วก็ที่นั่งเนี่ยเป็นแบบ Cine Stadium นะฮะก็คือคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าดูที่ไหนแล้วแบบจะรู้สึกว่าไกลไปหรือว่าอะไรแล้วก็ที่นั่งเนี่ย มีที่ที่แบบว่าที่ว่างอ่ะหรือว่า legroom อะฮะให้คุณแบบว่าโอ้กางขาอะไรได้เต็มที่เหมือนเป็นโรง วี ไอ พี แต่ว่าเนี่ยแหละทำให้คุณสามารถเดินอะไรระหว่างแบบดูหนังเผื่อบางคนอยากไปห้องน้ำแล้วแบบกลัวใช่ไหมต้องยกขายกอะไรเงี้ยไม่ต้องยกครับถ้าคุณดูซิกมาเนี่ยสบายๆเลยแล้วที่นั่งบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังสบายมากนะฮะคือ Exclusive มากๆแล้วก็ถ้าใครอยากได้อรรถรสเต็มรูปแบบเนี่ย โอ้ซิกมาเนี่ย จัดเต็มจริงๆระบบเสียงก็โอ้ระบบภาพ อือหือที่สุดแล้วอะนะฮะผมนี่ไปดูบ่อยมากที่โรงซิกมาเพราะว่ารู้เลยว่ามันต้องได้คุณภาพที่ดีที่สุดจากตัวไฟล์หนังแน่นอนนะฮะ Sigma Cine Stadium ครับผม สำหรับรีวิวรายาก็ ต้องบอกว่าทุกคนต้องไปดูใช่ไหมแต่ตอนนี้ฮะมีหนังอีกเรื่องนึงฮะที่ผมอยากจะมาแนะนำให้คุณไปดูตอนต้นเดือนนี้ฮะ เป็น หนังถ้าใครชอบเกี่ยวกับ musical ชอบเพลงและที่สำคัญชอบฟังเพลงของเซียนะฮะเซียไม่ใช่เซียรังสิตนะฮะเซียที่ร้องเพลง Chandelier นะฮะคนนั้นแหละครับถ้าคุณชอบเพลงของเซีย เธอจะมา กำกับหนังเป็นเรื่องแรกครับผมในเรื่อง Music ครับผม <laughs> ตรงตัวมากๆ Music ก็คือเพลงเลยนะฮะเป็นผลงานการกำกับครั้งแรกนะฮะของเซียเธอทั้งเขียนบทอำนวยการสร้างเองทุกอย่างนะฮะเหมือนแบบลองของอ่ะนะฮะแล้วกำกับเป็นหนัง musical ด้วยคือเป็นหนังเพลงร้องเพลงทั้งเรื่องซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเธอต้องแต่งเพลงใหม่ถึงสิบเพลงด้วยกันนะฮะคือแต่งเพลงใหม่หมดเลยเพื่อหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเซียเนี่ยห้ามพลาดนะฮะเป็นหนังที่เล่าเกี่ยวกับ ตัวละครชื่อว่าซูฮะเธอคนนี้เนี่ยเป็นหญิงสาวชีวิตพังที่ต้องแบบว่ามาเยียวยาจิตใจคนรอบข้างที่เป็นออทิซึมเป็น คนผิวสีอะไรเงี้ยคอยมาทำให้เป็นหนึ่งเดียวกันเช่นเดียวกันกับเรื่องรายาคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้เธอมาเล่าผ่านเสียงเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอนะฮะซึ่ง นักแสดงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเธอหายหน้าหายตาไปนานมากนะฮะ ถ้าคุณเคยดู Almost Famous เนี่ย บอกเลยฮะเคทฮัดสันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมารับบทนำเป็นซูฮะซึ่งหลายๆคนบอกว่าการแสดงเนี่ยช่วยหนังไว้เยอะมากแล้วก็ เพลงเนี่ยก็ยิ่งเข้ากับตัว เคทฮัดสันแล้วก็นักแสดง สมทบเยอะแยะมากมายฉะนั้นถ้าใครที่ชอบอยากจะฟังเพลงอะไรที่มันแบบ feel good ตอนนี้นะฮะ Music นี่ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำเลยครับสิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับในโรงภาพยนตร์ครับผมเป็นหนังเพลงจบไปแล้ว นะเราขอเปลี่ยนโทนกันนิดนึงนะเรา feel good เราได้มีฮีโร่หญิงเป็น Disney Princess ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนแรกไปแล้ว เราได้ฟังหนังเพลงไปแล้ว ตอนนี้เรามาที่หนังผีกันบ้างฮะตอนนี้คือผมก็ กลัวๆเป็นคนกลัวผีแหละแต่ว่าก็ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่มันเล่าผ่านสามเรื่องสั้นฮะคล้ายๆกับสี่แพร่งห้าแพร่งแต่ว่าอันนี้มาแปลกใหม่มาในสไตล์ของหนังผีเล่านะฮะ เป็นหนังเป็นหนังที่ สามเรื่องสั้นฮะเรื่องแรกนี่เป็นโอ้ คนแสดงนี่นักแสดงของเรานี่โอ้โหบอกเลยว่า เด็ดมากก็คือพี่ เป้ – อารักษ์ของเรานะฮะ เป็นนักธุรกิจนะที่มีความลึกลับซับซ้อนฮะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาต้องเดินทางกลับบ้านด้วยรถแท็กซี่ฮะแล้วก็ นำมาซึ่งเรื่องราวสยองขวัญที่มีคนขับแท็กซี่เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่ว่าทำไมเขาถึงพบกับเรื่องราวหลอนๆเหล่านั้นเนี่ยซึ่งโชเฟอร์ของเรานี่ก็เป็นนักแสดงเจ้าของรางวัลมากมายนะฮะคนนั้นก็คือพี่เอกธเนศวรกุลนุเคราะห์นะฮะซึ่งเล่นในโฮมสเตย์เล่นในหนัง จี ดี เอช หลังๆมาการันตีคุณภาพอยู่แล้วว่าพี่แกเล่นโหดแน่นอนและดูจากตัวอย่างพี่แกดูเหมือนจะเป็น จุดเด่นของหนังสั้นเรื่องแรกเรื่องนี้นะมันอยู่ในรถครับ Haunted Car นะนี่คือเรื่องแรกนะฮะเรื่องที่สองนี่ โอ้ก็ น่าจะหลอนไม่แพ้กันแล้วก็ นักแสดงก็เป็นแม่เหล็กมากๆเพราะว่าถ้าใครชอบพี่หมาก ปริญนะฮะเรื่องนี้ไปติดตามดูกันได้สำหรับใบลานในเรื่องผีเล่านี้นะฮะเป็นคือพี่หมากเนี่ยในตัวละครเขาเป็นเหมือนกับเป็นนักเขียนนิยายเขย่าขวัญฮะที่ได้รับอีเมลปริศนาเกี่ยวกับตำนานของสมุดใบลานฮะ แล้วเขาก็เลยเนี่ยต้องรีบกลับไป research นะเริ่มเขียนนิยายลงในสมุดใบลานดูว่า มันจะเป็นยังไงมันจะหลอนจริงอย่างที่เขาเล่าเป็นตำนานกันมาหรือเปล่านะฮะซึ่ง ดูดู setting แล้วเป็นบ้านไม้มีแบบบรรยากาศความหลอนอยู่ผมเนี่ยดูไปไม่รู้จะดูได้ครบทั้งเรื่องอาจจะปิดตาไปดูไปนะฮะ เรื่องสุดท้ายสำหรับเรื่องผีเล่านะฮะก็คือไปผุดไปเกิดฮะหรือว่า Reborn นะฮะนำแสดงโดยปราง – กัญญ์ณรัณครับผมซึ่งอันนี้ฮะรับบทเป็นเรื่อง รับบทเป็นหญิงสาวลึกลับครับที่มาตามหาเรื่องราวสุดสะพรึงในโรงแรมผีดุแห่งหนึ่งครับผมและเธอเนี่ยฮะต้องเอาชีวิตรอดเป็นแนว survival ฮะเรื่องนี้ที่แบบว่า วิญญาณเนี่ยเฮี้ยนหลอนทั้งโรงแรมเธอจะเอาตัวรอดจากโรงแรมนี้ได้อย่างไร ลองไปติดตามกันดูครับสำหรับเรื่องผีเล่า สิบเอ็ด มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ อือหือแค่ต้นเดือนหนังเข้าเยอะขนาดนี้ฮะบอกเลยว่าต้องใช้ตัวช่วยครับไม่งั้นกระเป๋าตังค์คุณอาจจะฟีบได้นะฮะไม่เป็นไรเรามีโปรโมชั่นมาช่วยคุณอันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ทำให้คุณแบบ สบายเพราะเหมาเหมาฮะเป็นโปรโมชั่น เอส เอฟ Plus Monthly Pack ครับผมเป็นแพ็กเกจดูหนังรายเดือนที่ดูหนังได้ตามใจเลยฮะใช้ได้นานสามสิบวันทุกเรื่องทุกรอบครับผมคือซื้อไปมีระยะเวลาการใช้ถึงสามสิบวันนะฮะ ตอนนี้ครับมีแพ็กเกจแบบว่าตั๋วหนังสี่ที่นั่งนะฮะบวกกับป๊อปคอร์นสองกล่องนะฮะ แล้วก็มีแพ็กเกจโดนใจสายป๊อปคอร์นด้วยมีตั๋วหนังสามที่นั่งแล้วก็มีป๊อปคอร์นสามกล่องโอ้ยมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะฮะมีสองราคาด้วยกันก็คือ Student นะฮะคือสามร้อยบาทนะผมแล้วก็คนธรรมดาคนทำงานอย่างเรานะฮะก็ต้องจ่ายสี่ร้อยบาทแต่คุ้มมากๆเพราะว่าได้ตั๋วหนังสี่ใบนะฮะแล้วก็ป๊อปคอร์น สองกล่องนี่คุณแบบว่าคุณปกติต้องซื้อป๊อปคอร์นบวกอีกใช่ป่ะอันนี้แค่แบบราคาแค่เหมือนซื้อตั๋วหนังถูกกว่าซื้อตั๋วหนังด้วย แล้วได้ป๊อปคอร์นด้วยที่สุดแห่งความคุ้มครับผมใช้ได้หนึ่งเดือนเต็มๆนะฮะสำหรับ SF Plus Monthly Pack รีบซื้อเลยเพราะว่าตอนนี้จะหมดเขตวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้นะครับผมรีบๆเลยขอพูดอีกเรื่องนึงก็แล้วกันอันนี้อยากจะให้ทุกคนได้ไปดูเพราะว่าเป็นหนังที่ต้องเรียกว่าเป็นหนังที่หมักแล้วก็ดองจนสุกงอมมานานมากๆถ่ายทำตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ดนะคุณเพิ่งจะได้ฉายปีนี้นะฮะเป็นหนังที่โอ้มีการปรับปรุงถ่ายทำเพิ่มเยอะแยะมากมายนะฮะเพราะว่าผู้กำกับเขาเนี่ยเป็นสายที่ชอบเพิ่มแบบว่าพอไปอยู่ในนั่งห้องตัดต่อแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากได้อะไรเพิ่มฉันก็ต้องถ่ายเพิ่มเขาคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือดักไลแมนฮะผู้กำกับ หนังฮีโร่ สุดแหวกอย่าง Jumper นะฮะเคยให้กำเนิด สายลับ หักดิบนะอย่าง Bourne The Bourne Identity แล้วก็มากำกับหนังแอคชั่นสุดมันระห่ำ Live Die Repeat นะ Edge of Tomorrow นะซึ่งบอกว่าเป็นหนึ่งในหนังแอคชั่นที่เรียกว่าขึ้นหิ้งที่สุดของผมเลยก็แล้วกันนะครั้งนี้เขามา หยิบแนวใหม่ฮะมาเป็นแฟรนไชส์ของนิยายเยาวชนฮะ เป็นนิยายที่ เป็นโลกดิสโทเปียนะที่มนุษย์เนี่ย มีแบบความลำบากยากเข็ญมากเพราะว่าในช่วงต้นศตวรรษที่ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยมนุษย์ได้สูญเสียเพศหญิงไปก็คือเพศหญิงได้สูญหายไปทั่วโลก ตายไปหมดนะแล้วก็มาผ่านมาอีกไม่กี่ร้อยปีเนี่ยก็กลายเป็นโลกที่ผู้ชายเนี่ยอยู่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์แบบแล้วก็ ความพีคของมันก็คือผู้ชายฮะสาม เป็น ability เหมือนซูเปอร์ฮีโร่นิดนึงก็คือแบบว่าเวลาคิดอะไรจะมีเสียงออกมาด้วย แล้วมีเสียงออกมาไม่พอมีภาพออกมาด้วยนะฮะเช่นคุณคิดอะไรแบบเช่นงูเงี้ยงูก็จะพุ่งออกมาเลยให้เห็นหรือคิดถึงเรื่องแบบว่าความรักความใคร่อะไรมันก็จะออกมาแบบเหมือนไม่มีใครมีความลับเลยนะซึ่งเรื่องนี้ฮะ ก็คือ Chaos Walking จิตปฏิวัติโลกครับผมนี่ก็คือเป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกันนะฮะของ Patrick Ness ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยถ้าคุณไม่รู้จักชื่อของเขาเป็นตัวการส่วนตัว ผมบอกเลยว่าอ่ะพวกแฟรนไชส์พวก A Monster Call และการที่เป็นภาพยนตร์มาล่าสุดนี้นะซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่งดงามมากๆเขาเป็นหนึ่งในคนที่ ดังมากๆในวงการนิยายเยาวชนฮะแล้วเขาก็ เนี่ยได้ซื้อโดดถูกซื้อแฟรนไชส์อีกครั้งหนึ่งสำหรับ Chaos Walking ซึ่งเป็นไตรภาคนะฮะ แล้วก็ทาง Lionsgate เนี่ยกะแบบว่าชูเป็นเรือธงเลยว่าจะเป็นแฟรนไชส์หนังใหม่ที่จะมาแทน The Hunger Games แล้วก็ Divergent Series นะนี่แหละจะเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครั้งใหม่นะฮะเพราะว่า นอกจากตัวพล็อตที่มันมีความแหวกมีความดิสโทเปียมีความแบบว่าไซไฟแล้วเนี่ย ตัวนักแสดง บอกเลยว่า พีคมากๆเพราะว่าได้ทอม ฮอลแลนด์ครับน้องสไปดี้ของเรามาเล่นเป็นตัวเอกของเราครับผม ซึ่งเธอเอ่อก็ได้ประกบคู่กับ แม่สาวจาก Star Wars นะฮะน้องเรย์จาก Star Wars คือ Daisy Ridley นะฮะมาเป็นหญิงสาวที่จู่ๆก็ปรากฏตัวลงมา แบบไม่มีวี่แววร่วงลงมาจากฟ้าทำให้เหล่าผู้ชายฉกรรจ์ทั้งหลายตกใจกันเป็น <laughs> กันเหมือนว่าไม่เคยเจอผู้หญิงมาก่อนนะฮะในโลก The New World นี้ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวการไล่ล่าที่เรียกว่าไม่มีสิ้นสุดเหมือนแบบว่าจะมีเรื่องอำนาจเรื่องเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องนะซึ่งผู้ผู้เขียนบทอย่าง Patrick Ness เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กในชีวิตประจำวันในยุคเราเนี่ยแหละแล้วก็มาดัดแปลงเป็นโลกดิสโทเปียดูว่าอนาคตในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้าเนี่ยมนุษย์จะเป็นยังไงนะจะอยู่กันยังไงมัน สังคมเรามันจะย่อยยับหรือว่ามันจะเสื่อมโทรมไปในทิศทางไหน แล้วมันจะ ผสมผสานกับธรรมชาติได้ยังไงเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเขียนออกมาได้ ครบทุกด้านเหมือนกันนะฮะ โดย แบบว่านักแสดงที่มาสมทบเพิ่มเนี่ยก็คือมีแมดส์ มิเคลเซนฮะ ถ้าใครเคยดู James Bond Casino Royale คุณก็จะจำเขาได้จาก ตัวร้ายนะบทตัวร้ายที่ฟาด <laughs> ฟาดน้องน้อยของ James Bond ของเรานะฮะใน Casino Royale แล้วก็ล่าสุดครับเพิ่งมีผลงานเกมไป อย่าง Death Stranding นะฮะซึ่ง ในเรื่องนี้เนี่ยตาของเขาเป็นปกติไม่ได้มีเลือดไหลหรือว่ามีเจลสีดำอะไรไหลมาจากตานะฮะเขาเป็นปกติเป็นเจ้าเป็นเจ้าเมืองฮะซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนนำทีมไล่ล่าสองตัวเอกนี้ดูว่าทำไมเขาต้องไปไล่ล่าทำไมต้องผู้หญิงเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมนี้ลองไปดูกันครับสำหรับ Chaos Walking จิตปฏิวัติโลกครับผม สิบเอ็ด มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ซึ่งสมัยนี้ฮะคุณสามารถซื้อตั๋วได้อย่างง่ายดายมากๆคุณไม่ต้องไปรอซื้อตั๋วที่หน้า Box Office หน้าโรงแล้วหรือไปต้องต้องไปดูจอหน้าโรงว่าฉันจะดูรอบนี้ดีหรือไม่ไม่เอาฮะเสียเวลาสมัยนี้ครับคุณสามารถจองตั๋วหนังจ่ายเงิน โอ้ยทุกอย่างได้ในมือคุณบนสมาร์ทโฟนของคุณครับในแอป SF Cinema ครับผมที่เรียกง่ายว่าเช็ครอบได้เช็คโปรโมชั่นก็ได้นะฮะ สมัคร เอส เอฟ Plus ก็ได้ โอ้โหนี่แทบจะครอบคลุมทุกด้านแล้วนะฮะแล้วที่สำคัญผมชอบเกี่ยวกับแอป SF Cinema มากคือถ้าคุณสมัคร เอส เอฟ Plus ใช่ไหมคุณสามารถดูได้เลยว่าคุณเนี่ยดูหนังไปกี่เรื่องแล้วและคุณจะได้ reward นี้ตอนไหนเช็คได้แบบสดๆเลยคำว่า SF Plus เด้งกันมาเยอะเหลือเกินนะฮะบางคนบอกเฮ้ย SF Plus คืออะไรวะนะอ่ะมาเล่าให้ฟังสั้นๆนะฮะ SF Plus เนี่ยก็เหมือนเป็น เอ่อ reward membership ฮะที่แบบว่าทำให้คุณเนี่ย ดูหนังแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะฮะแบบว่าสามเรื่องได้เอ่อ reward นี้เป็นป๊อปคอร์นนี้อะไรเงี้ยสมัครง่ายมากๆนะฮะแล้วก็สมัครฟรีด้วยนะฮะในแอป SF Cinema เลยเนี่ยก็คืออ่ะยกตัวอย่างแล้วกันว่า reward เป็นยังไงนะฮะ สามเรื่องแลกรับป๊อปคอร์นขนาดไซส์เล็กหนึ่งกล่องนะฮะ ครบหกเรื่องคุณแลกรับ combo set ได้เลยหนึ่งชุดนะฮะ ครบเก้าเรื่องสามารถแลกรับบัตรชมภาพยนตร์ประเภทพรีเมียมได้หนึ่งที่นั่งเลยคือง่ายๆว่าเราเห็นเลยว่าเราดูหนังเรื่องนี้เราจะได้อะไรบ้างใช่ไหมบางทีแบบเก็บสะสมคะแนนไปมันไม่น่าเก็บเป็นเรื่องเลยดีกว่าชัดเจนกว่ารู้เลยว่าดูกี่เรื่องเราจะได้ reward อะไรบ้างฮะเป็นขั้นบันไดดูง่ายมากๆผมนี่เก็บไปเยอะแล้วฮะแทบจะรี <laughs> แบบว่ารี reset ใหม่ให้แบบ ตามขั้นบันไดใหม่แล้วฮะตอนนี้ดีมากเลยผมสมัครใช้มาเป็นโอ้เป็นปีแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะฮะคือมีแพ็กเกจตาม gen ด้วยมีสี่แพ็กเกจมี General Student มีเอ่ สำหรับคนแก่ด้วยนะฮะก็คือง่ายๆว่ามีให้สำหรับทุกเพศทุกวัยนะฮะลองไปสมัครกันได้นะฮะในแอป SF Cinema สำหรับ เอส เอฟ Plus ครับผม และคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ในตัวแอปก็ได้แบบว่าคุณบางวันคุณอยากจะแบบไปซื้อหน้าโรงคุณก็สแกน คิว อาร์ Code ไปปริ้นตั๋วไปอะไรเงี้ยมันได้หมดเลยฮะคือ แทบจะแบบสะดวกทุกอย่างให้กับผู้ใช้อย่างเราแล้วนะคือไม่ต้องห่วงว่าจะใช้ยากใช้ไรแค่คุณกดรอบหนังเข้าไปเลือกที่นั่งแล้วก็ จ่ายเงินเดี๋ยวนี้มีแบบรูปแบบการจ่ายเงินมากมายนะฮะมีทั้งบัตรเครดิตมี คิว อาร์ Code อุ้ยง่ายได้ไม่ต้องห่วงครับผมลองไปซื้อตั๋วหนังกันได้สำหรับ Chaos Walking เนี่ยลองลองเลยก็ได้ฮะในแอป SF Cinema บอกเลยครับแอปเดียวจบครบทุกเรื่องหนัง ซื้อตั๋วหนังไปเรียบร้อยแล้วฮะเหลืออีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามขาดเลยเวลาคุณไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ฮะซึ่งก็คือป๊อปคอร์นนั่นเองนะโอ้บอกเลยว่ามี combo set ที่อยากจะมาแนะนำทุกคนมากก็คือเซตของ Tom and Jerry ครับผมเป็น bucket set ที่โอ้โหลายมีสองแบบให้สะสมก็คืออย่างตัวชื่อเลยฮะมี Tom กับ Jerry ฮะเป็นตัวโมเดล miniature ซึ่งบอกเลยว่า detail มากๆนะฮะในเซตเนี่ยจะมีน้ำหนึ่งแก้วนะฮะกับป๊อปคอร์นขนาดแปดสิบห้าออนซ์หนึ่งถัง ชุดหนึ่งเนี่ยสามร้อยเก้าบาทเท่านั้นฮะตอนนี้จำหน่ายแล้วรีบซื้อเลยนะเดี๋ยวของหมดนะครับผมแล้วสำหรับใครนะฮะที่แบบว่าดูหนังที่โรงไปครบแล้วแล้วอยากจะแบบว่าอยู่บ้านอยากหิวป๊อปคอร์นนะอยากกินป๊อปคอร์นนะแต่แบบว่าไม่อยากออกไปโรงหนังตอนนี้ ไม่เป็นไรฮะเรามีตัวช่วยพิเศษให้คุณอีกแล้วฮะ เอส เอฟ ก็มาให้ทุกด้านจริงๆนะฮะตอนนี้ครับ ถ้าคุณอยากกินป๊อปคอร์น เอส เอฟ สามารถสั่งได้ในแอปพลิเคชันโอ้ Delivery หลากหลายแอปพลิเคชันด้วยกันนะฮะตอนนี้มีทั้ง Grab มีทั้ง Food Panda มีทั้ง Line Man นะครับและที่สำคัญในแอปล่าสุดครับ Robinhood เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆแต่จะหมดเขตเร็วๆนี้ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้แล้วนะฮะ รีบๆหน่อยนะฮะตอนนี้รีบสั่งมากินกันตุนกันทุกวันเลยก็ได้นะฮะผมว่าอร่อยดีตอนนี้ เอส เอฟ เขามีรสชาติให้เลือกกันโอ้ยสี่รสชาติถ้าใครอยากกินอ่ะบางวันอยากกินแบบสไตล์ original หน่อยก็สั่ง original มีรสเค็มหรือรสคาราเมลรสหวานสั่งให้มัน mix กันก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็น corn cheese ผสมกับปาปริก้าอันนี้รสโปรดของผมเลยอันนี้แนะนำลองสั่งดูมากินที่บ้านนะฮะส่วนบางคนอยากจะนั่งดูอะไรอยู่ที่บ้าน แนะนำเลยนะฮะสั่งได้ในสี่แอปนี้เลยครับผมพูดกันมาถึงตอนจบขนาดนี้หลายๆคนคงสงสัยว่าแชมป์ธกิจไปไหนใช่ไหมฮะ เอาเป็นว่าวันนี้แชมป์ธุรกิจติดธุระครับผมเลยผมเลยต้องมาทำหน้าที่คนเดียวเงาๆอย่างนี้ฮะพูดคนเดียวนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว อี พี หน้าได้เจอกับแชมป์ธุรกิจเหมือนเดิมแน่นอนครับผมเราจะมานั่งพรีวิวหนังกันรายปักรายสองสัปดาห์ไม่ต้องกลัวเดือนหนึ่งได้เจอหน้ากันถึงสองครั้งได้ยินเสียงของเราถึงสองครั้ง double กันไปเลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าคุณจะพลาดคอนเทนต์อัปเดตหนังอะไรพวกเราจอ Just Do It จะมาคอยอัปเดตให้คุณทันเหตุการณ์แล้วก็เป็นตัวช่วยตัดสินใจแล้วกันว่าคุณจะไปดูหนังเรื่องนี้ดีไหมนะครับผมและตอนนี้ครับเรามีช่องทางที่ทำให้คุณฟัง จอ Just Do It Podcast ได้อีกหนึ่งช่องทางแล้วก็คือ Blockdit ครับผมอันนี้ผมแนะนำมากเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กแนวใหม่นะฮะที่บอกเลยว่าถูกใจสายฟังพอดแคสต์แน่นอนเพราะว่าไม่ต้องโหลดนานเลยบางทีคุณฟังแอปอื่นมันต้องแบบมีโหลดมาทั้งไฟล์หรือว่ามันต้องรอ buffer นาน Blockdit เนี่ยแบบว่าแทบจะกดปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะนะฮะผมนี่ติดใจมากฟังเพลินมากโอเคฮะสำหรับครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี่บอกว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันเพราะว่าผมเก็บไว้ให้อีกครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นหนังบิ๊กเบิ้มใหญ่ชนยักษ์ รอฟังกันได้เลยครับสำหรับ Godzilla versus Kong ตอนนี้ครับผมขอไปตัวขอตัวไปดูหนังก่อนละเพราะว่ามีหนังเยอะมากมายที่ยังต้องไปรอให้เราไปเก็บอยู่นะฮะสำหรับวันนี้ผม Jerry เอช ที ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ